ถ้าพูดถึงมหาเศรษฐีในปัจจุบันเราคงนึกชื่อออกได้หลายคน แต่ถ้าลองมองย้อนกลับไปในอดีตกลับไปดูว่า มหาเศรษฐีที่เป็นบุคคลทางประวัติศาสตร์อย่างเช่นจักรพรรดิโรมันหรือฟาโรห์แห่งอียิปต์เราอาจจะไม่รู้ว่าเขาเหล่านี้มีเงินมากแค่ไหน ซึ่งเมื่อลองหาข้อมูลแล้วพบว่าเงินที่มหาเศรษฐีรุ่นใหม่มีนั้นยังคงเทียบอะไรไม่ได้กับมหาเศรษฐีในอดีตที่เคยมี และคลิปนี้ผมขอเชิญทุกคนร่วมเดินทางไปยังอดีต เรามาดูคนที่รวยที่สุด เก้า คนของสหัสวรรษที่ผ่านมาว่าพวกเขารวยขนาดไหนและใช้เงินกันอย่างไรไปชมกันเลยครับ คอร์นีเลียส แวนเดอร์บิล คอร์นีเลียส แวนเดอร์บิลเขาเป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ครับ เขากลายเป็นคนร่ำรวยเพราะเขาสร้างทางรถไฟและเส้นทางขนส่งในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อย มันจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการประสบความสำเร็จ และที่มาของทรัพย์สมบัติของคอร์นีเลียส แวนเดอร์บิลซึ่งมีมูลค่าราว หนึ่งร้อยแปดสิบห้าพัน ล้านดอลลาร์ หรือ ห้าล้านหกแสนล้านล้านบาท และเงินส่วนใหญ่ก็เกิดจากการขยายอาณาจักรทางรถไฟของเขานั่นเองครับ เฮนรี่ ฟอร์ด เขาเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีชื่อเสียงอย่างมาก และทรัพย์สมบัติส่วนตัวที่เขามีอยู่นั้นคือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หก ล้านล้านบาทเท่านั้นครับ เขาไม่เพียงแต่เริ่มก่อตั้งบริษัทของเขาและโด่งดังในเรื่องแนวทางการปฏิวัติการผลิตรถยนต์เท่านั้น แต่เขายังเป็นผู้บุกเบิกในธุรกิจและอุตสาหกรรมอีกด้วยครับ เขากำหนดเงินเดือนที่สูงขึ้นสำหรับคนงานของเขามากกว่าเงินเดือนค่ามาตรฐานในเวลานั้น และเขาพัฒนาแนวคิดของรายการประกอบรถ ซึ่งทำให้เขาสามารถสร้างรถยนต์ที่ราคาไม่สูง และทำให้คนทั่วไปสามารถเป็นเจ้าของรถเหล่านี้ได้นั่นเองครับ มูฮัมหมัด กัดดาฟี ไม่น่าเป็นไปได้ที่จะมีคนในโลกที่ไม่เคยได้ยินชื่อของเขา เป็นที่เชื่อกันว่ากัดดาฟีมีทรัพย์สินที่คาดว่าน่าจะประมาณ สองแสน ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หก ล้านล้านบาท ที่เขาทำใน สี่สิบสอง ปีในช่วงรัชสมัยของเขา นักการเมืองและผู้ปกครองที่เป็นที่ถกเถียงกันมากในเรื่องของกัดดาฟี แต่เขาก็ทำอะไรมากมายเพื่อประเทศของเขาเอง ตัวอย่างเช่นเขาสร้างแม่น้ำเกรดแมน เมดเลเวอร์ ซึ่งตอนนี้เป็นแหล่งน้ำให้พื้นที่ทะเลทรายของลิเบีย ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่านี่เป็นโครงการชลประทานที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ที่ยังให้บริการน้ำดื่มจนถึงทุกวันนี้ครับ เจคอบ ฟักเกอร์ เจคอบอาจจะไม่โด่งดังเท่ากับคนอื่นคนอื่นในรายชื่อนี้ แต่ที่มีเหมือนกันคือเขามีเงินจำนวนมากครับ ต้องขอบคุณทักษะการธนาคารและหัวการค้าของเขา ที่ทำให้เขามีเงินประมาณ สองแสนสองหมื่น ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หกล้านเจ็ดแสนล้านบาทครับ เจคอบเกิดเมื่อปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า และจากไปในปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า เขาสร้างทรัพย์สมบัติส่วนใหญ่โดยการขายสิ่งทอในอิตาลี เหมืองเงินและทองคำในฮังการีและโบฮีเมียอีกด้วย เมียออสมัน โอลีคอน มีโอกาสที่คุณจะไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับแต่เขาเป็นหนึ่งในผู้ชายที่ร่ำรวยที่สุดที่โลกเคยเห็นมาแน่นอน เมื่อเขาเป็นผู้ปกครองของรัฐไฮเดราบัด เขาสร้างรายได้มหาศาลถึง สองแสนสามหมื่น ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ด ล้านล้าน หลังจากที่พ่อของเขาเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เขาก็กลายเป็นคนนิซัมแห่งไฮเดราบัดและปกครองมา สามสิบเจ็ด ปี เขาช่วยพัฒนาด้านการศึกษาไฟฟ้าและทางรถไฟในพื้นที่อีกด้วย นิโคลัส อเล็กซานโดรวิช ความมั่งคั่งของนิโคลัส อเล็กซานโดรวิช เจเซวิชคาดว่าจะอยู่ที่ สามร้อย พันล้านดอลลาร์ รายได้ส่วนบุคคลของเขาประกอบด้วยดินแดนที่เขาเป็นเจ้าของ รวมทั้งสินทรัพย์ในภาคอุตสาหกรรมและการค้า อันดรูว์ คาร์เนกีเป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวยและทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ เขามีชื่อเสียงในกลางศตวรรษที่ สิบเก้า คาร์เนกีเขามาจากครอบครัวที่ยากจนมาก ซึ่งย้ายมาอยู่ที่สหรัฐอเมริกาในช่วงปลายยุค หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ หลังจากประสบความสำเร็จในการลงทุนในบริษัทหลายแห่งคาร์เนกีได้ก่อตั้งบริษัทของตนเองชื่อ ยู เอส Steel ซึ่งทำให้เขามีทรัพย์สมบัติที่มีมูลค่าสูงถึง สามแสนหนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ หรือ เก้าล้านสี่แสนล้านบาท เขายังเป็นที่รู้จักกันในนามคนที่ใช้เงินส่วนใหญ่ไปกับการบริจาคต่างๆ ดังนั้นเขาจึงถูกจดจำว่าเป็นหนึ่งในผู้ใจบุญที่โด่งดังที่สุดในโลก จอห์น ร็อกกี้เฟลเลอร์ ชื่อของจอห์น จอห์น ร็อกกี้เฟลเลอร์ มีความหมายอย่างมากต่อประวัติศาสตร์การพัฒนาด้านพลังงานครับ และทรัพย์สินของเขาคาดว่าจะอยู่ที่ สามแสนสี่ ล้านดอลลาร์ หรือ สิบ ล้านล้านบาท แม้กระทั่งทุกวันนี้มันก็เกือบจะเป็นทรัพย์สมบัติที่มากที่สุดเท่าที่เคยมีมา เขาเกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ในนิวยอร์ก และเขาก็กลายเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้ง Standard Oil John Rockefeller นอกจากนี้เขายังเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ใจบุญ เพราะเขายังตั้งวิทยาลัยสองแห่งมหาวิทยาลัยชิคาโกและมหาวิทยาลัยร็อกกี้เฟลเลอร์ เขาจากไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด เมื่ออายุ เก้าสิบเจ็ด ปีครับ มันซามิวซา บุคคลที่ร่ำรวยที่สุดที่เคยเดินบนโลกนี้คือมันซามิวซาหรือมิวซาไอจากมอลีครับ เมื่อเขาเป็นจักรพรรดิที่ครองราชย์ของมอลีเขามีเงินทองที่มีมูลค่าประมาณ สี่แสนล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สิบสอง ล้านล้านบาท เพื่อให้เห็นภาพว่าคนเหล่านี้ร่ำรวยมากเพียงใดให้เราเปรียบเทียบโชคชะตากับผู้คนและสิ่งที่คุ้นเคย ตัวอย่างเช่นบิลเกตส์เจ้าของ Microsoft ซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่รวยที่สุดเป็นเวลานานตอนนี้ยังรวยน้อยกว่ามันเซอร์มิวส์สี่เท่า ถ้าเฮนรี่ฟอร์ดยังมีชีวิตอยู่ในวันนี้ เขาจะสามารถซื้ออาคาร Empire State เจ็ดสิบเก้า แห่ง ซึ่งอาคารแห่งนี้เป็นตึกระฟ้าที่สูงที่สุดเป็นอันดับห้า
ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจกับเราโดยกด subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างได้เลยค่ะ